สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณา สุวรรณ์เวียง รหัสนักศึกษา หนึ่งหนึ่งห้า ชื่อเล่นชื่อวิปครีม จบมาจากโรงเรียนไพศาลีพิทยา อำเภอไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทยค่ะ ทำไมถึงอยากเป็นครูภาษาไทยหรอคะ ข้อแรกเลยนะคะ อาชีพครูเป็นอาชีพที่มั่นคง สามารถหาเลี้ยงครอบครัวได้ ข้อที่สองดิฉันมีครูในอุดมคติหนึ่งท่านค่ะ ซึ่งท่านมีหลักการสอนมีหลักการสอนที่น่าสนใจมากๆค่ะทำให้เด็กสนใจเรียนในวิชาของเขาค่ะ ซึ่งดิฉันอยากจะเป็นเหมือนคุณครูท่านนั้น และก็นำมาปรับใช้ทำให้เด็กสนใจในการสอนของดิฉันค่ะ ครูไม่ใช่แต่เป็นครูเพียงอย่างเดียวนะคะ ครูคือคนที่สร้างอนาคตเด็ก ซึ่งดิฉันอยากจะเห็นเด็กๆเหล่านั้นประสบผลสำเร็จค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ